วันนี้ได้หลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์หกนะครับมาหนึ่งองค์นะเอามาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับนี่แบบนี้นะครับมีอยู่หลากหลายพิมพ์นะครับผมก็ จดจำพิมพ์เนี่ยแทบไปหมดนะครับเพราะว่าผมเล่นพระหน้าลายนะแต่ว่า พี่คนที่เป็นเนี่ยเขาก็จะแนะนำอยู่ตลอดนะครับเราเล่นเล่นพระเครื่องเนี่ยต้องมีพวกมีฝูงนะครับมีครูบาอาจารย์นะครับหรือว่ามีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ เล่นสายตรงนะครับในองค์พระนั้นๆเนี่ยเราก็จะได้ได้เปรียบท่านอื่นนะครับแล้วก็ เราต้องยอมรับนะครับไม่ใช่ว่า ซื้อมาแล้วนะครับ คนอื่นดูไม่แท้นะครับ ก็ไปเคืองเขานะครับไปเคืองเขาหรือไม่พอใจเขานะครับคราวหน้าผมบอกได้เลย ไม่มีโอกาสนะครับที่จะได้ความรู้จากพี่ๆท่านนั้นนะครับผมบอกได้เลยนะครับก็เวลาเราซื้อมานะครับเราต้องยอมรับความจริงนะครับเก๊คือเก๊นะครับไม่แท้นะครับแท้คือแท้ไม่แท้คือไม่แท้นะครับถ้าแท้เขาถามซื้อเราแน่นอนนะครับเขาถามซื้อเราแน่นอนนะครับอย่างหลวงพ่อสว่างนะครับลองส่งมาถามผมนะครับถ้าแท้ผมซื้อแน่มีราคาให้แน่นอนนะครับอาจจะ ต่ำหน่อยแต่ว่าซื้อจบนะครับซื้อจบแน่นอนนะครับนี่องค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับก็ปีศูนย์หกวัดประสาทบุญญาวาสองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงหน้าแหงนนะครับเขาเรียกหน้าแหงนฐานสูงนะครับนี่ก็จัดสร้างในวาระเดียวกันปีศูนย์หกนะครับเป็นพระเครื่องน่าใช้อีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะครับก็เกจิที่มาปลุกเสก ก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นรอยรูปเป็นรอยรูปนะครับใครที่เล่นพระเครื่องนะครับ ต้องรู้จักแน่นอนนะครับว่าวัดปราสาทเนี่ย พิธีการปลุกเสกเนี่ยสุดยอดนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีโรยแร่แบบนี้ถือว่า เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ผมว่า พระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้มากๆไม่ด้อยไปกว่ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษแน่นอนนะครับนี่แบบนี้นะครับถือว่า แม่สภาพน่ารักอาจจะไม่ใช่พิมพ์นิยมสุดก็ ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นพระเครื่องที่ ทุกคนรู้จักนะครับแล้วก็เป็นพระเครื่องที่น่าใช้ มากๆนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับอันนี้เป็นพิมพ์หน้าแหงนฐานสูงนะครับ นี่น่ารักมากๆนะครับ นี่มีหน้ามีตานะมีหน้ามีตานะครับนี่หิ่งๆเลยเห็นไหมครับนี่ ขี้แมงมุมแมงวันนี่ติดเต็มตามซอกเลยนะครับ นี่สมัยก่อนก็ขายกันเฉียวหมื่นนะครับตอนนี้ก็หลักพันนะครับ ก็น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ